ฮัลโหลทุกคนวันหยุดอีกแล้วพ่อบ้านก็จะพาไปหาต้นไม้อีกแล้วตามล่าหาต้นไม้ค่ะวันนี้ฉันจะพาเธอกับลูกไปหาลำธารใหญ่เขาบอกอย่างนี้นะ เราก็เคยไปแล้วแหละที่นั่นนะเราก็ว่ามันสวยดีแล้วก็ว่าโอเคไปก็ไป อย่าให้เหมือนคราวที่แล้วอีกนะที่รักเธอพาฉันไปนะมีแต่ก้อนหินว่าโอเคโอเคไม่พาไปแล้วเขาพูดอย่างนี้นะ วันนี้แม่ก็เลยมีสูตรหมักไก่มาฝากทุกคนด้วยนะสไตล์อิหร่านนะจ๊ะใส่กระเทียมหอมหัวใหญ่สับละให้มัน ชิ้นๆหน่อยใส่เกลือใส่พริกไทยใส่ผงขมิ้นใส่น้ำมะนาวนะจ๊ะขยำขยำให้เข้ากันใครมีโยเกิร์ตรสธรรมชาติก็ใส่เข้าไปใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะวันนี้แม่ก็ไม่มีนะไม่ได้ซื้อมามันหมดพอดีเนาะ ก็เลยใส่แค่นี้แล้วก็ขยำขยำนวดนวดให้มันเข้ากันน้ำมะนาวนี่นะตัวช่วยดีเลยนะจะทำให้เนื้อไก่ของเราฉ่ำมากเวลาเอาไปย่างมันจะไม่แข็งมันจะนิ่มใส่น้ำมันพืชเข้าไปด้วยเล็กน้อยนะทุกคนให้มันแบบ เวลากินมันจะได้ฉ่ำๆอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมาก เนี่ยปรุงรสแค่นี้นี่ก็หมักเนื้อนะสไตล์ของแม่นะสไตล์ของแม่ที่ทำนะ ก็เป็นเนื้อหั่นเต๋าพอเล็กๆสักนิดนึงนะใส่กระเทียมแล้วก็หอมหัวใหญ่ดับคาวนะจ๊ะหอมหัวใหญ่นี่ดับกลิ่นคาวได้ดีเลยแล้วก็ใส่พริกไทยพริกไทยดำแล้วก็ใส่เกลือนี่ขยำขยำให้สัก1 นาที2 นาทีหน่อยนะทุกคนเนี่ยขยำให้มันเข้าเนื้อนะ แค่นี้ก็เนื้อก็ฉ่ำมากแล้วนะทุกคนนี่เวลาเอาไปย่างเราจะหมักทั้งไก่ทั้งเนื้อนะประมาณ30 นาที1 นาทีขึ้นไปนะนี่ เราหมักเสร็จเรียบร้อยก็ เก็บของนะทุกคนเก็บของเอาผลไม้ไปด้วยเผื่อลูกหิวนะ เมื่อคืนเนี่ยเราก็ถามสามีเนาะว่า วันหยุดเนี่ยจะพาไปไหนไหม ไม่ล่ะไม่ไปล่ะเหนื่อยฉันจะนอนตื่นสายๆก็แบบนี้โอเคแล้วก็ว่าไม่ไปก็ไม่ไปแล้วก็จะนอนตื่นสายๆพอตอนเช้ามารู้ไหม ไปเก็บของเราไปจะพาออกไปข้างนอกโอ้โห สภาพแม่ก็คือยังไม่ทำอะไรเลยน้ำยังไม่อาบหน้าตายังไม่ล้างต้องมานั่งเก็บของนี่ออกรถมาทุกคนเอ้ยตรงถนนใหญ่อะมันก็ไม่มีคนหรอกนะมันก็ไม่ค่อยรถติดนะพอมาถึงทางเข้าเท่านั้นแหละรถติดมากแทบจะขยับไม่ได้เลยอะ พ่อบ้านก็เลยโอเคเปลี่ยนใจ ตีรถกลับไม่ไปตรงที่ลำธารใหญ่แล้วเดี๋ยวจะมาใกล้ๆบ้านนี่จะมีลำธารเล็กนางบอกนะ เข้ามาก็มีต้นไม้อยู่หรอกทุกคนต้นไม้ร่มรื่นดีนะเพราะทุกคนก็วันหยุด ก็มาที่นี่กันหมด ทุกคนก็มาปิคนิคกันหมดทุกคนก็มาปิ้งย่างข้างนอกกันหมด นี่มันก็จะมีลำธารอยู่ข้างล่างทุกคนแต่ว่าน้ำมันไม่เยอะเขาไม่ได้ปล่อยน้ำมาไงนี่ตรงนี้ มันก็จะเป็นเหมือน เป็นสวนของคนอื่นสวนที่มีเจ้าของอ่ะเขาก็จะมา เก็บค่าเช่าให้คนไปเช่าอย่างเงี้ย เนี่ย สองข้างทางก็จะมีคนนั่งปิ้งย่างกินน้ำชา นั่งพักผ่อนใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า คนที่เนี่ยบ้านที่เนี่ยมันก็เป็นแบบว่า เป็นแบบอพาร์ตเมนต์ไงมันไม่ค่อยมีต้นไม้เขาก็จะตามล่าหาต้นไม้กัน เราก็ขับรถขึ้นไปบนเขานะ มันมีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นมากเลยนะทุกคนเราว่าจะนั่งตรงนั้น แต่เพราะว่าหนูว่าคนเยอะไม่นั่งไม่นั่งก็เปลี่ยนใจขับลงมาข้างล่างก็มาเจอตรงนี้ต้นไม้หนึ่งต้น แล้วก็ติดลำธารเล็กๆนางก็บอกว่ามีน้ำนะมีลำธารนะนั่งตรงนี้แหละ เราก็ว่ามันร้อนนะมันมีต้นไม้ต้นเดียว ไม่เป็นไรล่ะร้อนร้อนก็นั่งเลยกินข้าวเสร็จแล้วก็ไป แล้วจะมาทำไม มาอยู่บ้านก็ดี เปิดแอร์เย็นฉ่ำๆเนี่ยก็อยู่บ้านปิ้งย่างอยู่บ้านก็โอเคแล้ว ไม่เอาเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวไงที่รัก เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวกับความร้อนเหรอจ๊ะที่รัก <laughs> เราก็เสียบไม้ใส่ไก่นะทุกคนมันก็จะมีไม้เฉพาะอันนี้ที่นี่ก็จะมีไม้แบบว่า ไม้เอาไว้เสียบไก่โดยเฉพาะแล้วก็ปิ้งย่างกันแบบนี้ ทุกคนก็ทุกบ้านก็จะมีแบบนี้นะเอาไว้ปิ้งย่างกัน เราก็จะมีหน้าที่เสียบพ่อบ้านก็จะปิ้งอย่างนี้นี่เอามาปิ้งแบบนี้นะทุกคน คนที่นี่เขาจะชอบกินมะเขือเทศย่างกับหอมหัวใหญ่ย่างนะเวลาออกมาปิ้งย่าง เวลากินเคบับเขาจะกินกับข้าวเงี้ยเขาจะกินกับมะเขือเทศย่างด้วย นี่เขาจะย่างใส่เตาถ่านแบบเนี้ย พ่อบ้านก็จะนั่งย่างเห็นไหมแดดก็ร้อนร้อนทุกคนย่างไก่ย่างเนื้อสู้แดดไหมเราก็ว่าตรงนี้มันร้อนเราก็ไม่เอา นี่มันมีลำธารเล็กๆนั่งเขาบอกอย่างนี้ลำธารมีแค่นี้แหละทุกคน <laughs> ลำธารมีแค่นี้น้ำเย็นมากเลยนะแต่ว่าน้ำมันจะไหลลงไปเรื่อยๆอย่างนี้ มีต้นไม้ต้นสองต้นนี่นั่งข้างทางไปเลยจ้า <laughs> วิวภูเขาหัวโล้นนี่จ้ากินข้าวโชว์ไปเลยจ้า <laughs> ทานแถวนี้ก็ไม่ไกลจากบ้านแม่เท่าไหร่นะเพราะว่าโซนทางเนี้ยเขาก็จะเป็น พื้นที่ส่วนบุคคลไง เพราะว่าถ้าเป็นแบบว่าพื้นที่ที่เขาเปิดให้เข้าอ่ะเขาก็จะเก็บค่าเช่า เราถึงจะเข้าไปนั่งได้ไงเราก็ถามพ่อบ้านว่าไปจ่ายเงินค่าเช่าอ่ะให้เขาไหมแล้วเราก็เข้าไปนั่งนางก็เข้าไปดูนะเข้าไปดูก็บอกว่ามันไม่สวยมันก็มีแค่ต้นไม้แล้วก็มีคนนั่งเยอะแยะเต็มไปหมดมันไม่น่านั่งเขาก็บอกงี้นางก็บอกเราอย่างนี้นะก็บอกโอเคถ้าจ่ายเงินมันกินข้าวไม่อร่อยไงทุกคนเราประหยัดทุกอย่าง everything จริงกับเบลนางก็ประหยัดหมดแหละ เราก็โอเค จะไปนั่งข้างทางก็ไปนั่งข้างทางโอเคนี่มานั่งอาทิตย์หน้าจะไม่มาด้วยแล้วนะจะไม่มาแล้วจะไม่ถ้าชวนออกมาปิกนิกข้างนอกจะไม่มาแล้วโอ้โหพามานั่งข้างทางทุกคนวิวก็คือคนที่เขาขับรถผ่านไปผ่านมานี่แหละ ก็กินข้าวเพราะความหิวนี่เลยก็กินนะนี่ โมโหอยู่นะเนี่ย แต่ว่าก็กินอ่ะเพราะความหิวเราก็เลยกิน พื้นที่ส่วนบุคคลเยอะเข้ามาทำบ้านพักตากอากาศเยอะอะไรเงี้ยถ้าเราจะเข้าไปเราก็ต้องจ่ายเงินค่าเช่าถ้าใครมีอย่างตรงนี้นะ แต่ว่ามันก็ร่มรื่นดีแหละลมพัดเย็นดีนะถ้าเรานั่งใต้ต้นไม้นะแต่ถ้าขับรถออกไปข้างนอกโอ้โหร้อนมากร้อนจริงๆทุกคน กินข้าวเสร็จนะทุกคนเราก็ เก็บของเก็บอะไรเราก็ รีบกินรีบเสร็จนะเพราะมันร้อนเราก็ไปต่อ พ่อบ้านบอกว่าด้านบนอ่ะเขามีไอศกรีมขายด้วยนะไปไหม เราก็ว่าโอเคไปก็ไปนี่ สองข้างทางนะทุกคนเขาจะมีขายผลไม้อบแห้งแล้วก็พวกของดองผลไม้ดองผักดองอะไรเงี้ย เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่นะผลไม้อบแห้ง มีหลากหลายให้เลือกเลยนะนี่ดูนี่แบบนี้ นี่ผลไม้ตากแห้งผักตากแห้ง มีทุกอย่างเลยแล้วแต่เราจะซื้อเคยไปถามอยู่ครั้งหนึ่ง ลูกอะไรไม่รู้สีเหลืองๆอ่ะเขาบอกว่ากิโลละ200พ่อบ้านก็เลยโอ้โหแพงจังเลยก็เลยไม่ซื้อก็เลยสรุปก็ไม่ได้กินนะทุกคนอะไรก็แพงไปหมด <laughs> ไม่กินก็ไม่กิน ไม่กินก็ไม่กิน อีกด้านนี้ก็จะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวอิหร่านนะทุกคนอิหร่านก็มีก๋วยเตี๋ยวนะมันจะเป็นเส้นใส่ถั่วใส่ผักเขาก็จะไปต้มให้มันเปื่อยๆนะต้มถั่วให้มันเปื่อยๆเขาก็จะใส่ผักอะไรของเขาไม่รู้แล้วก็จะใส่เส้นเข้าไปปรุงรสด้วยนะ ใส่แบบว่ามันจะมีน้ำของน้ำองุ่นอ่ะเป็นเหมือนหวานๆแล้วก็ หอมหัวใหญ่เจียวอะไรเงี้ยแล้วก็มีอะไรไม่รู้สีแดงๆนี่เราก็ใส่เข้าไปสีขาวด้วยนะเหมือนเป็นเหมือนซอสเหมือนมายองเนสอ่ะ นี่แหละเขาก็จะมีขายอยู่ข้างทางคนก็จะชอบมากินกันมันก็จะเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวนี่แหละนี่เป็นไอศครีมโบราณนะจ๊ะทุกคน นี่ให้พ่อบ้านไปถ่ายว่าจะถ่ายเร็วไปไหนนี่ดูนางถ่าย นี่เป็นไอศครีมโบราณนะทุกคนมันจะเหนียวเหนียว นี่เขาใส่ช็อกโกแลตให้ด้วยไม่ค่อยอร่อยถ้าใส่ช็อกโกแลตแต่ถ้ากินแบบเรียวๆไม่มีช็อกโกแลตนะอร่อยนี่ มันจะเป็นเหนียวเหนียว ดูทุกคนดูมันจะเป็นเหนียวเหนียวอร่อยมากเลยเขาผสมกับหญ้าบรันอะที่มันเป็นของขึ้นชื่อที่นี่นะกิโลละ 3-4 พันอะเขาผสมเงี้ย นี่มันจะเป็นเหนียวเหนียวงี้ดู นี่เห็นไหมโอ้โหเหนียวมากอร่อยมากทุกคนนี่แหละกินข้าวไม่กินหวานเขาบอกว่าสันดานไพร่นะจ๊ะเราต้องกินข้าวแล้วเราก็ต้องกินหวานด้วยเพื่อความอ้วนพีของเรานะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ